มีธรรมอยู่บทหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้า <coughs> ทรงตรัส ไว้ว่า ในโลกนี้นะ บุค บุคคลที่หาได้ยาก มีอยู่สอง หนึ่งบุพการี สองบุคคลผู้มีกตัญญูกตเวที คำว่าบุพการีก็คือผู้มีพระคุณแก่ เราหรือแก่ผู้หนึ่งผู้ใดก่อนเรียกว่าบุพการี ได้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายายหรือครูอาจารย์ครูบาอาจารย์ ตลอดถึงอุปัชฌาย์ด้วย นี่จะจับเรียกว่าเป็นบุพการี ผู้ อุปการะเรา ผู้มีความเมตตากรุณาเราก่อน บิดามารดาหรือพ่อแม่ของเรา การที่เราได้กำเนิดมาเป็นมนุษย์หญิงชาย ก็เพราะบิดามารดาเรา ได้แต่งงานกันหรืออยู่เป็นสามีภริยากัน เราจึงได้เกิดขึ้นมา ตามธรรมชาติ แล้วก็ การเกิดของมนุษย์นี้ มันเป็นกับสัตว์อื่นๆทั้งสิ้น บรรดาสัตว์โลกทั้งหลาย จะเป็นสัตว์สองเท้าสัตว์ สี่เท้า สัตว์มากเท้าสัตว์ไม่มีเท้าหรือสัตว์ปีก เกิดมาจากลูกนกลูกกา มันเกิดมาเป็นไข่ เป็นไข่แล้วก็ แม่มันก็ควักเอาบนยอดไม้ แม่มันก็ต้องไปหาเหยื่อมาป้อนลูกทุกวัน นกทุกชนิดทำอย่างนั้น แล้วก็หวงแหนลูกมาก นกอื่นใดเข้ามาใกล้ ทั้งนกตัวผู้ตัวเมียซึ่งเป็นพ่อแม่ เขาต้องไล่จิกไล่ตี ถึงตัวจะใหญ่เช่นอีกาอย่างนี้ นกเอี้ยงตัวเล็กๆมันก็ยังสู้เพราะป้องกันลูกของตน หรือป้องกันไข่ของตนจะอันตราย แต่ว่า ลูกไก่ลูกเป็ดต่างๆมันเกิดมาแล้ว มันก็เดินพอแตกก็มาจากไข่มันก็เริ่มพอตัวแห้งก็ลุกขึ้นเดินได้ ลูกวัวลูกควายกันเหมือนกัน พอเกิดออกมาจากท้องแม่มัน ท้องแม่มันกัดเอา เยื่อที่หุ้มตัวมันอยู่หมดออกหมดสิ้น ขนแห้งมันก็ลุกขึ้น ไปกินนมแม่แล้ว เดินได้ขยกขยเยก มนุษย์ในเราเป็นยังไง อยู่ในครรภ์ก็นานตั้งเก้าเดือนกว่าหรือสิบเดือน และกว่าที่จะ คลอดออกมานั้น มารดาหรือก็ต้องประคบประหงม รักษาครรภ์ของตน ไม่ให้กระทบกระทั่ง ไม่หกล้ม ไม่ให้ พลัดตกพลัดพลาดบันได เกรงว่าลูก จะแท้งออกมา หรือมาจะกิน อาหารทุกชนิด ก็เลือกกินแต่อาหารที่ ไม่ทำให้ลูกเดือดร้อน เช่นมารดาบางคนเป็นคนชอบรสเผ็ด จัด เค็มจัดเปรี้ยวจัด แต่ว่าเมื่อมีครรภ์ขึ้นมาแล้ว ความรักความห่วงอะไรในลูก อุตส่าห์อดเปรี้ยวอดหวานอดเผ็ด เกรงว่าลูกจะเดือด จะเดือดร้อน ถึงขนาดนี้ จนครบคลอดออกมาแล้ว ความรักของในจิตใจของ แม่นั้นมากกว่าพ่อ เพราะพ่อไม่เดือดร้อนอะไร แต่ยิ่งพ่อบางคนยิ่งแล้ว พอ แม่มีครรภ์พ่อก็ชักเร่ไป เที่ยวหาผู้ที่อื่นอีกแล้วอย่างนี้เป็นต้น แต่กันนั้นก็ตามก็ยังเป็นผู้มีพระคุณอยู่ โอตาคลอดมาแม่ก็ต้อง กลั่นเลือดในร่างกายให้มาเป็นน้ำนม เลี้ยงลูก อย่ามา ยกยกปัจจุบันว่าไม่จริงหรอกคลอดออกมาก็กินนมวัวเลย ก็จริงอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามาอยู่ในครรภ์ล่ะกินอะไร ก็กินของนมแม่ เพราะการเจริญวัยขึ้นมาได้ก็ต้องมีอาหาร ลูกกิน อาหารจากแม่โดยทางสายสะดือ คิดดูอย่างนี้ แล้วคำว่า เจริญวัยขึ้นจนถึง สมควรจะได้รับการศึกษา ความรู้ขั้นต้นหัดพูดหัดจา หัดลุกหัดนั่งวิ่งได้ พูดจาได้รู้เรื่อง ครูขั้นต้นก็บิดามารดา สอนหน่อย สอนคำดีสอนคำหยาบ ก็บิดามารดาเป็นครูขั้นต้น ให้รู้จักกราบไหว้พระทำบุญทำทาน ก็บิดามารดาเป็นผู้สอน ถึงจะอย่างไรก็ตามความรักของแม่ ที่มีต่อลูก แม้ลูกที่โตมาแล้วประพฤติชั่ว ทั้งๆที่ผิดแท้ๆ แต่แม่ก็ไม่ยอม ถ้าลูกจะต้องถูกลงโทษหนัก ถึงติดคุกถึงประหารชีวิตอะไรก็ตาม แม่ก็ต้องยังร้องไห้อยู่นั้น เพราะความรัก ในสายเลือด เมื่อเจริญวัยขึ้นสมควรการศึกษา ก็ส่งไปให้ ครูอาจารย์สั่งสอน ครูอาจารย์ที่จะสั่งสอนศิษย์ก็ต้องประกอบด้วยเมตตากรุณา การสั่งสอนศิษย์ก็หวังเพื่อให้ศิษย์มีความรู้ มีความประพฤติดี เพื่อจะได้มีวิชาติดตัว เมื่อโตขึ้นไปประกอบอาชีพ ได้สบาย มีผลมีรายได้เลี้ยงตนเลี้ยง ครอบครัวเลี้ยงบิดามารดาได้ ความเมตตาของกรุณาทั้งบิดามารดา ทั้งครูทั้งอาจารย์ มันจึงเหลือล้นจึงเรียกว่า เป็นผู้มีอุปการะ เป็นผู้ให้คุณก่อน เป็นผู้ที่ว่ามีอุปการะก่อน จึง แล้วก็ ทีนี้เป็นหน้าที่ละ เมื่อ บุตรธิดาได้รับความอุปการะจากบิดามารดา และครูอาจารย์ ก็ย่อมจะผู้ที่ จิตใจเป็นมนุษย์แล้ว ก็จะต้องรู้จัก บุญคุณของบิดามารดา ที่เรียกว่ากตัญญู กตัญญูแปลว่ารู้คุณ เมื่อรู้คุณแล้วเท่านั้นไม่พอ ยังจะต้องรู้จักการตอบแทนบุญคุณบิดามารดาและครูอาจารย์ด้วย จึงจะสมบูรณ์ จึงจะเป็นบุคคลหาได้ยากจริงๆในโลก ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าหาได้ยาก ก็บุคคลส่วนใหญ่ส่วนมาก รู้หรอกกตัญญูนั้นพอมี แต่ว่ากตเวทีนั้นเห็นจะหายาก พอโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วอิสระได้แล้ว หาอย่าไปว่าไปบ่นเขานะไม่ได้ เถียงทีเดียว แต่ว่าไม่มีเงินใช้นั้นต้องขอขอพ่อขอพ่อนั้นลำบากหน่อย กลัวจะโดนถูกเตะเอา ถือถูกดุเอาแต่ถ้าขอแม่แล้ว ถึงจะด่าจะว่าอะไรก็ล้วงให้วันยังค่ำ รู้ว่า ขนาดที่ลูกติดเฮโรอีน ที่ของเสพติดรู้ว่าสิ่งชั่ว แต่แม่นั้นยังยังให้ ความรัก ให้คิดดูเลย แล้ว เรา ทำให้สมบูรณ์ไม่ได้ ไม่รู้จักกตเวทีคือตอบแทน คอยคิดว่าพ่อแม่ตายแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ เท่านั้นพอแล้ว ไอ้ทำอย่างนี้ก็ทำมันมีก็ยังดีบางคนไม่มีเลย บางคนถึงก็คิดว่า พ่อแม่มีทรัพย์สินมรดกมากลูกหลายคน แบ่งให้เท่าๆกันแล้วบางที ก็ยังหาว่าพ่อแม่อคติ รักคนนั้นมากรักคนนี้น้อย ให้ไม่สม่ำเสมอกัน มันก็ย่อมเป็นธรรมดาเช่นที่ดิน เป็นสวนมะพร้าว สิบไร่ มีลูกห้าคน ก็แบ่งคนละสองไร่ จะไปขีด ว่า ก็โดยมากให้ตามอาวุโส ใครเคยก่อนก็เอาแปลงที่หนึ่งไปคนที่สองก็ที่สองไปได้ตามลำดับ ยังอคติอีก ไอ้ที่ได้ที่หนึ่งแล้ว มันบางทีก็ที่ดีนั่นแหละดีกว่าเพื่อน ดีกว่าแปลงอื่น แต่ก็ยังว่าไม่ดี อยากได้มากกว่านั้น คิดดูดิ ถ้าเป็นผู้ที่ว่ารู้จักบุญคุณแล้วพ่อแม่ให้เท่าไหร่ ยินดีเท่านั้นให้อย่างไร ยินดีอย่างนั้นถ้าท่านถ้าจิตไปเช่นนี้จิตใจเป็นเช่นนี้ได้ มันก็ เรียกว่ารู้จักกตัญญูแน่ ในการตอบแทนล่ะ กตเวที การตอบแทนบุญคุณของบิดามารดา อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนว่า บิดามารดาเลี้ยงเรามาแล้ว เราเลี้ยงท่านตอบ บิดามารดา ไม่สบาย เจ็บไข้ เราต้องอยู่ฝ่าพยาบาลรักษา ดูแล ไม่ไม่มี บางทีอยู่ ห่างไปสักหน่อย หรือว่า พ่อแม่เจ็บหนักมาเยี่ยม เป็นเป็นไงบ้างพ่อเป็นไงบ้างแม่เจ็บมากเลย ลูกๆคำคำ ฉันมีผมมีธุระมากที่บ้านวัวควายอะไรต้องรีบกลับก่อน อย่างนี้ก็มีเยอะ บางคนไม่ ไม่มาดูเลยก็มี นึกว่า ให้พ่อแม่ตายซะให้ตายซะได้ดีจะได้ รับมรดก ทางนี้อยู่ หรือมีเงินฝากธนาคารจะได้เอามาแบ่งกัน นี่เป็นอย่างนี้ ที่ว่าพระพุทธเจ้าหาได้ยากมันยากจริงอย่างนี้ ฉะนั้นเราเมื่อเป็นผู้ศึกษาธรรม หรือครูอาจารย์ผู้สั่งสอนเรา จะตอบแทนยังไง ครูให้วิชาทุกอย่าง ครูที่ดีอาจารย์ที่ดี ไม่หวงวิชากับศิษย์ แล้วศิษย์ที่ว่า ปัญญาทึบ ชักสอน ยากสักหน่อยเขาพยายาม ที่จะถ่ายเทวิชาให้ หาอุบายหาวิธีมาสั่งมาสอน ให้ได้มีความรู้ให้จนได้ ความบักบั่นของครูอาจารย์มีเช่นนี้ ไม่มีไม่มีครูอาจารย์ไหน หรือปัจจุบันจะมีบ้าง ก็อาจเป็นได้ พอมาสองสองวันมานี้ <coughs> รู้ข่าวว่า จับลูกศิษย์ของเองอะไร แล้วไปเรียกค่าไถ่เอาจากพ่อแม่ มีอาจารย์ด้วย <coughs> นี่ อย่างนี้ บุคคลเลวหาได้ยาก นี่แบบนี้ ฉะนั้นเมื่อเรา ไอ้ที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลได้การที่เราจะรู้จักจักตอบแทนบุญคุณของ บิดามารดาและครูอาจารย์ครูอาจารย์นั้นการตอบแทนบุญคุณ ก็คือว่า นอบนอบกราบไหว้บูชา แล้วก็เชื่อฟังคำ รับคำสั่งสอนด้วยความเคารพ ไม่ใช่ ด้วยขัดไม่ได้ โดยความเคารพ แล้วรับใช้ท่าน เป็นเป็นคนไม่ดื้อไม่รั้น เป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ไม่ใช่ว่านอนสอนยาก ประพฤติตนให้มี อยู่ในจริยธรรมอันดีงาม อย่างนี้ก็เป็นที่เมตตาของครูอาจารย์ แล้วก็เช่นเดียวกันครูอาจารย์เจ็บไข้ ได้ป่วย ก็ต้องดูแลเหมือนกัน ต้องเอาใจใส่เหมือนกัน อย่างบิดามารดา ต้องประพฤติตนมากกว่านั้นอีกนอกจากเลี้ยงดู หรือตักน้ำให้ทานอาบหรือ เจ็บกายได้ป่วยให้พยาบาลก็ยังต้องประพฤติตน ให้เหมาะสมไม่ทำลายทรัพย์สมบัติ ประพฤติตนให้เหมาะสมที่จะรับมรดกของท่านด้วย มันจึงจะสมบูรณ์ นั่น บางคนที่มี ความประพฤติที่เคยบกพร่อง เมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็จะได้นำ ไปคิดไปนึกตรึกตรอง แล้ว กลับตนจากการกระทำที่บกพร่อง ทำให้สมบูรณ์ ถ้าบิดามารดาเสียชีวิตไปแล้ว ก็อย่าลืมแต่ละปีแต่ละปี ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ถึงแม้ ท่านจะไปเกิดเป็นอะไรก็ตาม เพราะบุญที่กระทำนั้น ถ้าท่านไปเกิดเป็นอะไรเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้รับนอกจากไปเป็นเปรต ที่อยู่บนพื้นพื้นโลกนี้ ก็ยอมได้รับ แต่บุญที่เรากรวดน้ำอุทิศให้ไปนั้น ถึงท่านจะไม่ได้รับบุญนั้นก็ไม่ได้สูญหายไปไหน มันอยู่กลับไปอยู่ที่เราตามเดิมนั่นแหละ มันเป็นอย่างนี้ คราวนี้มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อพบมาในชีวิต จะเล่าให้ฟัง มีอยู่บ้านใกล้กันห่างกัน ยี่สิบเมตรได้ พ่อแม่ตระกูลนี้มีสองพี่น้อง เป็นหญิงทั้งสอง แล้วก็เป็นตระกูลที่มอมีอันจะกิน แล้วสองพี่น้องนี้ มันก็รูปร่างผิวพรรณก็ดีนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ รูปรูปร่างผิวพรรณ เลวทรามต่ำช้าไม่ สมบูรณ์ทุกอย่างผิวพรรณเป็นลูกคนเชื้อจีน พอรุ่นสาวขึ้น ข้างพี่สาวนั่นมุทะลุ ชอบพาหาเรื่องชาวบ้าน บางทีเขาเดินผ่านหน้าบ้าน ไม่มีอะไรก็พูดเสียดสี หรือไม่ก็ถมน้ำลายรถ ถมน้ำลายดูหมิ่นนะ ตอนผู้ที่ถูกเสียดสีทนไม่ได้ก็โต้เถียงกัน ก็ทะเลาะกัน เมื่อทะเลาะกันเสร็จแล้ว สองพี่น้องก็รุมตีคนนั้นตายผู้หญิงรุ่นสาวด้วยกัน ตัวพี่ ติดตารางเจ็ดปี แล้วก็ออกมา พอออกมาก็ ตอนนี้พ่อไม่มีแล้วเหลือแต่แม่ ไล่แม่ออกจากบ้าน ลูกแม่มาลูกหลานทำไมไปก็แม่กลัวอยู่นะว่า มันตีตีคนตายได้เดี๋ยวแม่กลัวมันจะตี มันจะตีเอาตาย แม่ก็เลยต้องออกไป แล้วมันบ่ดอกมันก็ยึดเอาหมด ตอนชาวบ้านเขาไปทักท้วงเขาไปว่าอยู่ติดบ้านกำนันด้วย ทำไมถึงทำอย่างนั้น ทำอย่างนั้นบาปนะ มันบาปไม่มีมันว่าเขาว่า พ่อแม่ที่เกิดมาไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจ พ่อกับแม่แต่งงานกันมันก็ต้องเกิดมา ไม่มีบุญคุณอะไรมันว่า พ่อแม่ต้องไปอาศัยชาวบ้านชาวบ้านที่เขาติดเมตตาซึ่งอยู่บ้านใกล้เคียงกัน แต่เขาไปอยู่ที่ในเมือง เขามีฐานะก็อุตส่าห์ให้อยู่เป็นแขก กินอยู่ด้วยช่วยกันทำงานทำการตลอดชีวิต และผลเป็นยังไง ใน บ้านหมู่บ้านใกล้เคียงนั้นไม่มีใครใครกล้าเข้าใกล้ เพราะมันอิจฉาริษยาทุกอย่าง ถ้าหลวงพ่อเคยเข้าไปนั่งคุยสนทนาอะไร แต่ที่บ้านเขาห้ามกันว่าอย่าเข้าไปเลยว่านั้นไม่เป็นใครเข้าเข้า ถามว่าไม่มีเรื่องอะไรกับเขา ก็อาจารย์อาศัยอย่างนี้ ถ้าอยู่ไม่นาน คือความที่เป็นปากไม่ดีนั่นแหละ ไปเรื่อง ด่าเปรยๆบ้างพูดเสียดสีก็บ้างเจอไอ้เด็กวัยรุ่นขนองก็ มันเอาลูกส้มก็ยังให้กินตาย ขว้างลูกบอมเข้าไปในบ้าน ตัวเดียวระเบิดตาย แล้วนั่นไปไหน งั้นเห็นไหม คนที่ไม่รู้จักกตัญญูกตเวที ได้ผลในชาติปัจจุบัน ไม่ต้องไปได้ผลชาติหน้า แล้วก็บ้านช่องทรัพย์สินละลายไปหมด เป็นของผู้อื่นสิ้น เพราะไม่มีคนสืบตระกูลเหลือแต่น้องก็ <coughs> ไปได้สามีดีมีศีลธรรม ก็เป็นคนดีไป ตัวเองก็ตายเปล่าไม่มีใครกล้าสู่ขอ มาเป็นภรรยาหรอก เพราะใจอำมหิต ปากก็ร้ายใครจะเอา นี่เป็นเรื่องจริง ฉะนั้นในการที่พระเจ้าตรัสว่า บุค บุคคลในโลกบุคคลหาได้ยากสองในโลกนี้ อย่างนี้ บุพการีพวกหนึ่ง กตัญญูกตเวทีพวกหนึ่ง อันเราต้อง ทุกๆคนมันเป็นทั้งบุพการีและเป็นทั้งกตัญญูกตเวที เพราะทุกคนก็ย่อมมี มีลูกมีเต้ากันทั้งนั้น แต่เมื่อไหร่เท่านั้นคนที่ยังไม่มีก็ยังไม่มี แล้วก็บุพการีก็ อกตัญญูกตเวทีนั้นมันต้องมีแน่เพราะทุกคนมีพ่อมีแม่ มีครูมีอาจารย์ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าทรงยกย่องมากกตัญญูกตเวที และพระพุทธเจ้าทรงยกย่อง มารดามาก ที่พระองค์เคยบรรยาย ไว้ว่า จะเอา ผืนแผ่นฟ้านี่ มาเป็นกระดาษ เอาน้ำในมหาสมุทรนั้นมาเป็นน้ำหมึก จารึกคุณของ มารดาจนเต็มท้องฟ้าแล้ว พระคุณนั้นยังไม่หมด จบเพียงเท่านี้